ลองถามคนที่อยู่ตรงนี้สิ
หุ้ยแต่นี่มันทางไปหอไอเฟลนี่
ใช่
จะไปจะไปดูวิวเหรอ
แต่ว่ามันไปอีกทางหนึ่งได้นะหอไอเฟลอ่ะ เฮ้ยจะให้ฉันเข้าจริงเหรอ
นายเอา เร็วเอาเท้าไปแตะๆก็พอไม่ต้องเข้าก็ได้
เฮ้ยจะเอาจริงเหรอ
เข้าไปแบบนิดนึงแล้ววนกลับจริงก็ไปแค่ครึ่งตัวสิมันจะได้เผื่อจับ
เฮ้ยมันจะดีเหรอ
ดีเร็ว
เฮ้ยฉันว่าไม่ดีหรอก
ดี
ใช่เลยลองเข้าไปสิ
ไม่เอา
เร็ว
<laughs> เฮ้ยนายอย่า
อ้า นาย
<laughs>
เอาไง
นายทำอะไรฉัน
ฉันไม่ได้ทำอะไร
เมื่อกี้เสียงอะไร
นายทำอะไรฉันนะเมื่อกี้เนี้ย
ฉันไม่ได้ทำอะไร
หัวฉันทำไมมัน
ฉันไม่ได้ทำอะไร
เอวานาย
เจ็บ
ฉันไม่ได้ทำอะไร
ไปผลักนายผลักฟอเรนทำไมน่ะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรฉันไม่ได้ทำอะไร
ๆนายไปยืนสิ
ไม่เอานายสิ
ฉันอยากรู้เร็วๆลองดูลองดูเฮ้ยเนี่ยนั่นน่ะอะไรอะไรตกอะตรงท่อน่ะนั่นน่ะน่ะ
นายสิ
น่าอะไรตกไม่รู้ว่าไปดูหน่อย เร็วๆ
เฮ้ย ต้องถามเพื่อนสาวคนนี้หรือเปล่ามีไหม
อะไรตกตรงท่อ
เธอเธอ
เห็นหรือเปล่า
ไม่เห็น
ไหนเหรอ
เอาทำไมไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
ฉันไม่เห็นนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรตกตรงท่อไม่รู้อะ
ฉัน ช่วยกัน
ไหนอะไรไม่มี
นั่นไงท่อนู้นท่อนู้นเห็นปะน่ะอะไรโผล่ขึ้นมาน่ะ
โอ๊ะ
โอ้ยโอ้ยโทษทีโทษทีไม่มีอะไรน่ะพอดีฉันเห็นแมลงวัน
เฮ้ย ทำอะไรกันน่ะ อ๋อแมลงวัน
โอ้ในปารีสแมลงวันเยอะจริงๆอะไรของนาย <laughs> จะผลักฉันทำไม
เฮ้ย แมลงวันเหมือนกันเหรอ
แมลงวันเหมือนกัน
อ๋อโอเค
ใช่ฉันเห็น
มัน
ที่นี่
แมลงวันอ่ะ
เกาะไหล่ฉันผลักเฉย
แมลงวันเยอะนะ
โอ้ยฉันเหนื่อยจังเลย